สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีของใหม่เข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ แอดไลน์ at yas ศูนย์สองหนึ่งสอง บี ได้เลยนะคะ สินค้าเข้ามาเยอะมากๆนะคะทุกคน ก็สนใจนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ Line at yas ศูนย์สองหนึ่งสอง บี นะคะอ้าวมันไม่โฟกัส yas ศูนย์สองหนึ่งสอง บี นะคะ ดูรูปเพิ่มเติมได้ทาง ไอ จี กับทาง Facebook นะคะ ทางแชท ไอ จี กับแชท Facebook เราไม่รับออเดอร์นะคะ ทักมาสั่งใน ไลน์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ เรามี Shopee นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะ เพราะว่าปกติพิมไม่ค่อยได้ขึ้นชื่อ Shopee ไว้ให้ใช่ไหม คือเรามีนะคะ แต่ว่าไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ Shopee ใครที่เคยสั่งไว้นะคะ แล้วอ่าเป็นเก็บเงินปลายทางแล้วไม่รับออเดอร์ แล้วมาโวยวายในไลน์ว่าสั่งไม่ได้ คือไม่ต้องทักมาสั่งแล้วนะทุกคน คือแบบพูดกันหลายคนมาก เพราะว่าส่งให้แล้วไม่ยอมรับนะคะ อืม นั่นแหละ ก็ตามนั้นนะคะทุกคน ใครที่สั่งใน Shopee แล้วก็ กดยกเลิกหรือว่าของไปส่งแล้วไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ พิมพ์บล็อกทุกคนนะคะใน Shopee นะ โอเค ตามนั้นนะคะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ คือพร้อมโอนวันไหนสั่งวันนั้นนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้พี่มีเจลล้างมือขายแล้วนะคะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือฆ่าเชื้อโควิดได้แน่นอนนะคะ เป็นเจลล้างมือมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบจากแตงกวานะคะ ผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพแน่นอนทุกคนดูเลขจดแจ้งได้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้คือตัวเลขจดแจ้ง นี่ หลอดนี้นะคะ ราคาหลอดละ หกสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อ สาม หลอด สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีราคาส่ง สิบ หลอดเป็นต้นไปด้วยนะคะ พิมพ์สต็อกแน่นๆเลย ห้าร้อย หลอดเลย ใครที่สนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบแอลกอฮอล์ให้ดูกันด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสลิปเซเว่นนะคะ ก็คือโดยปกติแล้วแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์แท้เนี่ยจะมีฤทธิ์ที่สามารถละลายสี ในสลิปของเซเว่นได้นะคะ ท้าให้เอาไปลองเลยนะคะ ราคาหลอดละ หกสิบเก้า บาทนะคะ สองหลอด สองร้อย บาทนะคะ สามหลอด สองร้อย บาททุกคน นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ แคปรูปแล้วทักไลน์แจ้งจำต่อมาจะเป็นไอติมนะคะ ทุกคนเป็นไอติมนี่ มีแท็กนะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ นี่ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครรับเป็นเซตนะคะ เซตละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ ก็จะประหยัดไป สามสิบ บาทเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ ใครรับแยกชิ้นแคปรูปได้เลยนะคะ แท็กจะเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกแนวรุ้งๆนะ เนื้อนุ่มสโลว์นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบสีปกติที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสีแบบ ขาวๆรุ้งๆนะ ทุกคนบอกไม่ถูก เนื้อสโลว์มากสนใจแคปรูปไปได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเท้าแมวรุ่นที่ไม่มีแท็กราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ แต่จะมีเป็นอะคริลิกแท็กให้นะคะ เนื้อสโลนะคะ ทุกคนเป็นของแท้นะคะ แค่เพียงแต่ว่ามันไม่มีแท็กเนาะ นี่ มีลายเส้นของนิกนะคะ แท้แน่นอน ราคา หกสิบ บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นมาการองของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ทุกคนราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ จะมีเป็นสีขาว สีชมพู แล้วก็สี อันจะเป็นสี เราจะเรียกสีฟ้า แต่ว่าเป็นฟ้าชมพูนะคะ สีขาวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ใครรับครบเซตก็คือแคปรูปเมื่อกี้ไปเลยนะคะ เซตละหนึ่งร้อยห้าสิบนะ เอ้ย ขอโทษค่ะ เซตละหนึ่งร้อยแปดสิบ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ แต่ว่าไส้ครีมแบบเป็นครีมแบบสตรอเบอรี่เลย slow ทุกชิ้นแน่นอนนะคะ ต่อมาจะเป็นสีฟ้าชมพูนะ นี่ นี่นะคะ ส่วนใครรับครบเซตนะคะ ให้แคปอีกที เซตละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่ ปังยาวตัวใหม่ของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะทุกคน ราคาชิ้นละ เก้าสิบบาทนะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ครัวซองที่ทุกคนถามหาก็มาแล้วนะคะ ราคาชิ้นละ เก้าสิบบาท สนใจแคปรูปได้เลยนะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ นี่ ดูดิ มีลายเส้นนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นครีมพับคาเฟ่ดีเอ็นสี limited ราคา เก้าสิบบาท ตัวนี้จะไม่ร่วมเซตกับใครนะคะ คือสีอะ limited มากทุกคนดู แล้วก็ลายเส้นจะเป็นลายเส้น limited ที่นิกทำร่วมกับอะไรสักอย่างของญี่ปุ่นนะคะ นี่ แล้วตรง powder ที่โรยก็จะเป็นสีออกแนวชมพูชมพูด้วย เนื้อดีนะคะ นุ่ม slow แล้วก็ไส้เป็นสีชมพู เก้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นเท้าแมวของคาเฟ่ซากุระนะคะ นี่จะมีเป็น acrylic tag แล้วก็ tag แบบนี้นะคะ มีลายเส้นนะคะ เดี๋ยวนะลายเส้นอยู่ตรงนี้ ราคาชิ้นละ เก้าสิบบาท เนื้อ slow มากนะคะ นี่ มันน่ารักมากเลยนะ สาวกแมวต้องไม่พลาด เก้าสิบบาทค่ะ ไอติมคิตตี้นะคะ ราคาชิ้นละ เก้าสิบบาทนะคะ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากนะ เป็นของแท้มีลายเส้นนะคะ ชิ้นละ เก้าสิบบาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นครีมพับของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ จะมีสีมาใหม่ประมาณนี้ แล้วก็มีสีนี้เป็นสีแบบขายดีสุดๆนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ เก้าสิบบาท เซตละ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ จะได้ไปเลย สาม ชิ้นประหยัดไป สามสิบบาทเลยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ ใครจะรับแยกชิ้น อันนี้จะเป็นสีแบบ original นะคะ เนื้อจะเป็นอย่างนี้ทุกชิ้นนะคะ เนื้อคือเนื้อดีอะเนื้อแบบ soft slow มีลายเส้นทุกชิ้นด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือลายเส้นเห็นไหม แล้วก็จะมี tag แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสีฟ้าค่ะ พิมจำไม่ผิด ใช่สีฟ้ากับสีเหลืองจะมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าจะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นที่เขาใส่กลิ่น นี่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ จะมีความแบบ colorful colorful นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชีสเค้กคาเฟ่เดียนรุ่น scented นะคะ จะเป็นรุ่นที่มีกลิ่นหอมหวานๆนะคะ ทุกคนอ่าทุกชิ้นเนี่ยข้างในจะมีเป็น acrylic tag ให้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยขายดีมากแบบขายดีมากทุกคนแล้วก็ ให้ดูนะคะ ความ slow เนี่ยมันเท่ากันทุกชิ้นทุกคนแล้วมัน slow แบบนี้เลย มัน slow แบบ slow มากๆนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลใครรับแยกชิ้นนะคะ ก็ชิ้นละเก้าสิบบาทแคปไปได้เลย ต่อมานะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ หวานหวานหอมๆแล้วก็แบบ slow slow เลยทุกคนอันนี้ขายดีมาก แล้วก็จะเป็นแบบชีสเค้กสีเหลืองนะคะ คือ slow อะแล้วก็หอมมากเลยนี่ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทเกลียวของคาเฟ่เดียนนะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาท เซตละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ อันนี้ใครรับเป็นเซตแคปได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีใหม่ที่เราไม่เคยเอามาขายนะคะ แล้วก็น้องมีลายเส้นทั้งสองชิ้นนะคะ ความ slow ก็ทั้งสองชิ้นเลย ใครรับแยกชิ้นนะคะ ชิ้นละเก้าสิบบาทแคปรูปได้เลยนะคะ มีเสียงมอไซค์มาอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ เนื้อ slow นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทเป็นเออไม่ใช่โดนัทครีมพัฟฟักทองนะคะ เป็นของแซมมี่นะคะ นี่จะเป็น tag เนาะ มีสองสีนะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ เซตละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็แคปรูปเป็นเซตไปได้เลย แต่ถ้าใครรับเป็นแยกชิ้นนะคะ ก็จะมีเป็นสีส้มนะ มันมีลายเส้นนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพู รับสีไหนแคปรูปสีนั้นไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็นเซตปังเมลอนนะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีแบบนี้ ใครรับเซตสี่สีนะคะ เซตละสามร้อยบาทค่ะ ใครรับแยกชิ้นนะคะ จะเป็นชิ้นละเก้าสิบบาท แต่ถ้ารับเป็นคู่นะคะ คู่ละหนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวพิมจะจัดไปให้เลยนะ เดี๋ยวพิมจะให้แคปรูปนะคะ แต่ถ้าใครจะรับเซตใหญ่สามร้อยแบบนี้แคปไปก่อนเลย นี่ อันนี้คือเซตสามร้อยแคปไปได้เลย ต่อมานะคะ จะเป็นเซตนี้นะคะ เซตนี้ราคามี tag แล้วก็นี่มี tag นะ นี่ แล้วก็เป็นเซตแบบนี้นะคะ อันนี้จะเซตละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ เนื้อมัน slow มากนะทุกคน อันนี้บีบให้ดูก่อน ต่อไปจะเป็นเซตที่สองนะคะ เซตที่สองจะหนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกัน นี่นะคะ แต่ถ้าใครรับแยกชิ้นชิ้นละเก้าสิบบาทค่ะ มีสีเขียว ทุกชิ้นมีลายเส้นนะคะ เห็นไหม นิก รู้สึกว่าสีเขียวจะเป็นสี limited นะ ถ้าพิมจำไม่ผิด แล้วก็สีเหลืองค่ะ เหลืองอ่อน แล้วก็จะเป็นสีส้มค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็นครีมพับคาเฟ่เดียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มี tag ให้ด้วยนะ เป็น tag สีชมพู เอ้ย เป็นอะคริลิก tag สีชมพูนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะทุกคน สนใจแคปรูปไปได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นวาฟเฟิลของ Cafe Dien นะคะ ก็จะมีทั้ง acrylic tag แล้วก็ tag ตัวนี้งานสวยแต่ว่าทุนแพงมากทุกคน มีลายเส้นนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้ได้มาน้อยมากด้วยนะคะ ใครสนใจแคปรูปได้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow นะคะ ต่อมานะคะทุกคนจะเป็นเค้กเป็นแบบสตรอเบอรี่เค้กของ Cafe Dien นะคะทุกคน ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากทุกคน มีสามสีชิ้นละหนึ่งร้อยบาท เซตละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ตัวนี้เพิ่งเคยมาทุกคนแล้วมันสวยแบบสวยอลังการมาก มีกลิ่นหอมหวานๆด้วยนะคะ ด้านในมี acrylic tag ทุกชิ้น นี่ทุกคน เดี๋ยวพิมพ์จะ เอาให้ดู คือเขาจะมีเป็นถาดกระดาษแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกชิ้นมีนะ แล้วจะเขียนว่า Cafe Dien คือพรีเมียมมากทุกคน แล้วก็ข้างในนะคะ จะมีเป็นสตรอเบอรี่เห็นไหม นั่นแหละ ใครรับแยกชิ้นนะคะแคปรูปไปเลย อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ มีกลิ่นหอมหวานแล้วแบบ slow เบอร์นี้เลยทุกคน นี่นะคะ สีน้ำตาลหนึ่งร้อยบาทนะคะ คุ้มมากอะ่ะ แล้วก็นี้เป็นสีขาวค่ะ อันนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ คือดีมาก อันนี้รับประกัน คัพเค้กแซมมี่นะคะทุกคนนี่นะสามชิ้นแบบนี้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ เซ็ตละสามร้อยบาท ตัวนี้จะบอกว่าทุนแพงมาก เพราะว่าสีสันมันแบบ คือมันจัดจ้านมากทุกคน นี่นะคะอ๋อ นี่แคปรูปไปได้เลยนะ ถ้าใครรับเป็นเซ็ตสามร้อยบาท ประหยัดไปสามสิบ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแซมมี่นะคะเดอะพาทิเซียนะ แท็ก มันนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็สีสวยมากนะคะ มีลายเส้น แล้วก็อันนี้จะเป็นสีแบบแนวพาสเทลอ่อนๆนะคะ แต่มันนุ่มมากเลยอะดูดิ มันนุ่มมาก แล้วก็จะเป็นสีแบบจัดจ้านมากๆนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลย สีแบบกาแล็กซี่นะคะ slow มากนะ สนใจแคปรูปเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทสนูปี้นะคะ ทุกคนจะมีทั้งหมดสี่ลายเลยนะคะ ใครที่รับเซตสี่ชิ้นอย่างนี้จะสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ แต่ถ้าใครรับเป็นคู่คือเขาจะมีสองคู่ใช่ไหม คือแยกออกแบบนี้ คู่ละสองร้อยนะคะ รับเป็นชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท แต่ว่าพิมจะเขียนราคาไว้ให้หมดแหละทุกคน ถ้างงก็ลองอ่านราคาที่พิมเขียนไว้ให้นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะ อันนี้คือเซตสี่ชิ้นสามร้อยแปดสิบบาท ใครสนใจแคปไปเลยนะคะ เพราะว่าเซตสี่ชิ้นจะเป็นเซตที่ประหยัดไปถึงหกสิบบาทนะคะ ทุกคน คือประหยัดมาก อืม แล้วก็เซตนี้นะคะจะเป็นเซตสนูปี้กับเซตชาลีบราวน์นะคะ ทุกชิ้นจะมี tag ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกชิ้นมีลายเส้นนะคะ นี่นี่นี่ลายเส้นอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นเซตแรกนะคะ เป็นเซตสนูปี้กับชาลีบราวน์นะ เซตละหนึ่งเอ้ยเซตละสองร้อยบาทค่ะ นี่ แต่ถ้าซื้อแยกชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นชาลีบราวน์แคปรูปไปได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นสนูปี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเซตนี้ค่ะ เป็นเซตตัวสนูปี้ผู้หญิงผู้ชายนะคะ นี่ เซตละสองร้อยบาทนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ ทั้งสองแบบ แล้วก็มีลายเส้นทั้งสองชิ้น ถ้าซื้อแยกชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท แคปไปได้เลย ต่อมาจะเป็นไอติมสนูปี้นะคะ ตัวนี้น่ารักมากทุกคน ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท เซ็ตละสองร้อยบาท จะมีแท็กแบบนี้ให้ทุกทุกชิ้นนะคะ แล้วก็มีลายเส้น นี่เห็นปะ นี่ นี่นะคะ ใครรับเป็นเซ็ตแคปรูปไปเลย ส่วนใครรับแยกชิ้นทั้งสองชิ้นคือ slow ทั้งสองชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทแซมมี่นะคะ รุ่นนี้คือเนื้อดีมากทุกคน ใครที่เคยได้โดนัทน้ำตาลไป รุ่นนี้เนื้อดีเหมือนกันเลย แท็กจะเป็นแซมมี่เดอะพาทิเซียนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งแบบรุ้งจัดจ้านนะคะ รุ้งจัดจ้านมาก ใครรับเป็นเซตแคปไปเลยนะคะ เซตละสองร้อย ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ ดูทุกคน เดี๋ยวพิมจะให้ดูเนื้อเขาใกล้ๆ มีลายเส้นนะคะ เนื้อทั้งสองชิ้นเป็นอย่างนี้ทั้งสองชิ้นนะ ดูเนื้อดีมากทุกคน อันนี้จะเป็นสีรุ้งเข้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรุ้งพาสเทลอะไรต่างๆ เนื้อ slow มาก ไม่กล้าบีบเยอะ ลมมันเยอะ เดี๋ยวถุงแตก <laughs> นี่นะคะ ใครรับสีอ่อนก็แคปไปเลยนะ ต่อมาจะเป็นพุดดิ้งนะคะทุกคนนี่นะ อันนี้ก็คือกลับมาแล้วนะคะ ขายดีมากๆ จะมีล็อตนี้มีมาแค่สองสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลกับสีแบบคาราเมล คาราเมลนะคะ เป็นช็อกโกแลตกับคาราเมลนั่นเองเนาะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบบาท เซตละสองร้อยบาทค่ะ นี่ จะบอกว่าเนี้ยคือเนื้อดีแล้วก็น้องอ่ะนุ่ม slow มากทุกคน คือแบบ slow จัดๆเลยนะคะ เซตละสองร้อยบาท แต่ถ้าใครรับแยกสีแคปรูปเป็นชิ้นไปได้เลย ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นสีคาราเมลแบบออกคาราเมลเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ ต่อมาจะเป็นปังแผ่นสนูปี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแท็กนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ สองชิ้นก็คือเซตหนึ่ง สองร้อยบาทนะคะ ทุกคนก็ประหยัดไปยี่สิบเลยนะ นี่ ใครรับเป็นเซตแคปรูปเลยนะคะ เซตละสองร้อยบาท จะมีแท็กให้ทุกชิ้นนะคะ ส่วนใครรับแยกชิ้นก็แคปลายที่ต้องการไปเลย ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท นี่ นี่นะคะ น่ารัก มีลายเส้นด้วยเห็นไหมตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกลายนึงค่ะ ต่อมานี้จะเป็นบันสนูปี้ไซส์จัมโบ้นะคะ จะมีสองลายนะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท เซตละสองร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะ แล้วก็มีแท็กแบบนี้ให้ทั้งสองชิ้น ใครรับครบเซตแคปรูปไปได้เลยนะคะ ส่วนใครรับแยกชิ้นนะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะ อันนี้จะเป็นลายทำพิซซ่านะคะ เนื้อ slow มากนะคะทุกคน มัน slow มาก แล้วก็สวยด้วย มีลายเส้นนะคะ ให้ดูความ slow ต่อมาจะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นลายเหมือนถือขนมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แคปได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นหน้าแมวซากุระนะคะ ราคาเซตละสองร้อยบาทนะคะ ทุกคนชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท เซตละสองร้อย ใครรับเป็นครบเซตก็คือแคปรูปได้เลย จะมีเป็นแท็กแล้วก็คลิกแท็กด้วยนะคะ นี่ ส่วนใครรับแยกชิ้นแคปรูปเป็นชิ้นได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลธรรมดานะ เนื้อนุ่ม slow มากค่ะทุกคน แล้วก็มีลายเส้นตรงนี้ ลายเส้นของนิกนะคะ เนื้อดี ต่อมานะคะจะเป็นสีเป็นลายแบบฮาโลวีนนะคะ เนื้อก็คือ slow มากเหมือนกัน นี่นะคะชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทเซตละสองร้อยนะคะ ต่อมานะคะทุกคนจะเป็นน้อง Sugar Bun Snoopy นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเข้ามาใหม่ทั้งหมดห้าลายเลยนะคะ คือจะไม่ซ้ำกับที่เราเคยขายเลยนะ นี่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท เซตละห้าร้อยบาทค่ะทุกคน ใครรับครบเซตประหยัดไปเลยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนใครรับแยกชิ้นแคปรูปชิ้นที่จะสั่งไปได้เลยนะ นี่นะคะ จะมีลายนี้ อันนี้เป็นลายเกาะนะคะ แท็กจะเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นเหมือนกันหมดตรงนี้นะคะ นี่ ทุกชิ้นเนื้อนุ่ม slow นะคะ แล้วก็นี้ นี่ เป็นลาย always eating นะคะ แคปไปได้เลยนะคะ ลายที่จะเอานะ อันนี้จะเป็นลายกอดตุ๊กตาค่ะ แล้วก็จะเป็นลายนี้ค่ะ เป็นลายนั่งพิงหมอน นี่ texture คือดีสวยทุกชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นลายนี่ how nice นะคะ สนใจแคปรูปเลยนะคะ ต่อมานี้จะเป็นน่องไก่นะคะ เป็นน่องไก่ลายงานะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ คือลายอื่นๆมันหมดแล้วทุกคน แล้วก็รอบที่แล้วมาคือขายดีมากๆนะคะ ใครสนใจแคปรูปได้เลยนะ ใครซื้อไม่ทันซื้อด่วนเลยหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็น Squishy Delish นะคะ เป็น Squishy Shopkins นะคะ เป็นตัวแบรนด์ Squishy Delish ทำร่วมกับ Shopkins ซีรีส์ที่ห้านะคะทุกคน เป็นของแบรนด์อเมริกานะคะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่พิมพ์แกะออกมาเล่นนะ แต่จริงๆคือมันมีหลายลายมากๆเลยทุกคน คือมันเป็นซองสุ่มนะคะ ที่เราจะต้องไปสุ่มเอาเองว่าเฮ้ยเราจะได้อะไรนะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือสุ่ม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 เลย เนื้อดีมากทุกคน เนื้อมัน slow มากนะคะ ราคาซองละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าใครซื้อสองซองนะคะ นี่ซื้อสองซองแบบนี้ ก็คือ ซื้อคู่นั่นเอง ซื้อคู่คู่ละสองร้อยบาท ก็จะลดไปสี่สิบบาทเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่ามันคุ้มมากนะคะ เซตคัพเค้กเอ่อเป็นคัพเค้กแมวซากุระนะคะ ทุกคน เป็นแท็กก็จะเป็นแท็กซากุระแบบนี้นะ อันนี้นะคะ ราคาเซตละปกติมันจะเซตละสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมคะทุกคน อันนี้จะเซตละสี่ร้อยสี่สิบบาท ทุกคนประหยัดไปเลยสี่สิบบาทนะคะ แล้วจะมีทั้งหมดสี่สีนะ ใครซื้อแยกชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แต่จะบอกว่าน้องคือน่ารักมากทุกคน แล้วก็รุ่นที่เป็นแท็กจะหายากมากๆนะคะ จะหายากกว่ารุ่นที่เป็นแพ็กเกจที่ทุกคนเห็นบ่อยๆ เพราะว่าแท็กจะเก่ากว่านะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสีแรก ใครรับแยกชิ้นแคปรูปเป็นชิ้นได้เลยนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้จะเป็นน้องแมวสีเทา สวยมากทุกคน texture คือดีมาก งานดีมากๆนะคะ ตัวนี้คือพิมพ์แบบแนะนำมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นแมวสีขาว แล้วก็ตัวคัพเค้กสีเหลืองค่ะ แท็กเหมือนกันหมดนะคะ เป็นแท็กคัพเค้กซากุระ เอ้ย คาเฟ่ซากุระ แล้วก็อันนี้เป็นแมวสีขาว คัพเค้กเป็นตัวสีฟ้า เอ้ย สีม่วง โอ้ทุกคนพิมพ์จำสีผิดไปหมดแล้ว เนื้อดีมากทุกคน แล้วก็จะเป็นแมวสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวคัพเค้กสีมิ้นท์ ต่อมาจะเป็นเซตคัพเค้กแมวซากุระนะคะ จะมีเป็นสีฟ้าสีมิ้นท์สีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะ แท็กก็จะเป็นแท็กอันนี้หมดเลย แท็กเป็น อ้าวทำไมนี้ใส่ผิด แท็กเป็นแท็กคาเฟ่ซากุระนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่มาเปลี่ยนตรงนั้นให้ ไม่อะอันนี้ก็เก็บเอง <laughs> นี่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าใครรับเป็นเซตแบบนี้เซตละสี่ร้อยสี่สิบบาท จะประหยัดไปสี่สิบบาทเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใครจะรับเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็แคปสีที่ต้องการไปได้เลย อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ให้ดูก่อนว่า texture เขาดีขนาดไหน แล้วก็รายละเอียดเก็บดีแค่ไหน มีลายเส้นทุกอย่างนะคะ เนื้อดีมาก แล้วก็จะเป็นสีชมพูค่ะ slow มากทุกคน ชิ้นเขาก็จะประมาณกำมือนะคะทุกคน คือกำลังพอดีอะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงค่ะ คือพิมพ์รักเซตนี้ของซากุระมาก แล้วก็จะเป็นตัวแมวสีส้ม แล้วก็ตัวครีมสีมิ้นท์ นี่นะคะ อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นเซตแปดชิ้น คือจะรวมคัพเค้กแล้วก็รวมครีมพัฟเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องราคา อ่า แปดร้อยแปดสิบ เดี๋ยวนะทุกคนไม่ใช่ มันต้องสี่ร้อย เซตละสี่ร้อยแปดสิบ ก็เป็นเก้าร้อยหกสิบบาทค่ะ ทุกคนมันจะเซตละเก้าร้อยหกสิบบาท แต่ว่า มีโปรนะคะทุกคนเหลือเซตละแปดร้อย ก็คือทุกคนลดไปเลยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบบาท และยังไม่พอนะคะ เซตนี้ส่งฟรีนะคะ ก็จะลดไปประมาณสองร้อยสิบบาทเลย ใครที่มีงบหน่อยและอยากเก็บของน่ารักน่ารัก พิมพ์แนะนำเซตนี้เลยนะคะ แปดร้อยบาทส่งฟรีลดไปประมาณสองร้อยสิบบาทเลยค่ะ โดนัทเบเกิลนะคะทุกคน อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคน แล้วก็เซตละสามร้อยบาท คือทุกคนถ้าซื้อเป็นเซตประหยัดไปหกสิบบาทนะคะ คือคุ้มมาก นี่ แล้วถ้าใคร แล้วก็อันนี้จะเป็นสีขาว ใครซื้อแยกชิ้นแคปรูปไปเลยนะคะ จะบอกว่ามัน slow นะคะ แล้วก็รายละเอียดคือมันสวยนะ มันสวยแบบสวยมากทุกคน นี่เป็นสีขาว ลายเส้นนะคะ เอาลายเส้นอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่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  สีขาวนุ่ม slow ค่ะ ต่อมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ เห็นปะ เนื้อมันดีมากแล้วมันแบบสวยอะทุกคน แล้วก็นี้จะเป็นชีสนะคะ แล้วก็จะเป็นสีส้มๆนะคะ เป็นสีแบบขนมปังกำลังจะไหม้อะไรอย่างนี้ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เซ็ตละสามร้อยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนจะเป็น bun ของ Only Sweet Cafe นะคะ ของแบรนด์สิงคโปร์ทำร่วมกับคนไทยคือ Decome Shop นะ แล้วก็ Toy Box Shop นะคะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เซตละสามร้อยบาท เนื้อตัวนี้จะสีออกมุกๆหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยนิ่ม slow มากนะคะ มีแท็กแบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่มมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย จะมีสองสีนะคะ เป็นสีครีมแบบนี้ แล้วก็สีเทาๆแบบนี้นะคะ เป็นตัวเชาๆนะ ถ้าพิมจำไม่ผิด เนื้อเขาจะหนุบๆ slow มากนะคะ ใครรับเป็นเซตก็แคปรูปไปเลยนะคะ เซตละสามร้อยส่งฟรีนะคะ ถ้าซื้อเป็นเซตชิ้นเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็น bun แบรนด์ของสิงคโปร์นะคะ ก็คือ Only Sweet Cafe นั่นเองนะคะ แท็กจะเป็นแบบนี้นะ เป็นตัว Suffy กับตัวเอ่อ Fluffy ค่ะ นี่ ใครเก็บตัวนี้ทันไหม ตัวนี้พิมพ์ยังมีขายอยู่นะคะ อันนี้นะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เซ็ตละสามร้อยส่งฟรีค่ะ อันนี้ใครรับชิ้นเดียวก็แคปรูปไปได้เลยนะคะ แล้วก็เขามีลายเส้นด้านหลังด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็เนื้อคือทุกคนมัน slow มาก ให้ดู slow ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อจะหนึบหนึบ slow นะคะ เหมือนมัชเมลโล่เลย ตัว bun อันนี้นะคะ ทุกคนใครรับเซตหกชิ้นนะคะ จะหกเอ่ยสี่ชิ้นนะคะ จะหกร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ไม่พอนะคะ พิมพ์แถมอันนี้ให้ด้วยนะคะหนึ่งชิ้นมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ คือประหยัดค่าส่งไปห้าสิบและยังแถมอันนี้มูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ทุกคนคือมันคุ้มมากหกร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ทุกคนราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เนื้อนุ่ม slow มากนะ นี่ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นรุ่นฮาโลวีนค่ะ สีม่วง เอาลายไหนแคปไปเลยนะคะ มีลายเส้นทุกชิ้นนะคะ แล้วก็เนื้อ slow ทุกชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นลายมาใหม่นะคะ จะเป็นสีรุ้งค่ะ เนื้อ slow มาก นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะรับครบเซตนะ นี่ ใครรับครบเซตแบบนี้นะคะ ราคาเซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลดไปถึงเก้าสิบบาทเลยนะทุกคน คือลดไปแบบเกือบร้อยอ่ะ นี่ เซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์คิตตี้นะคะ ทุกคน ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ขออภัยด้วย มีลายเส้นนะคะ ตัวนี้น้องจะชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นหนามากๆนะคะ นี่นะ เนื้อนุ่ม slow มากด้วยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ จะมีแท็กเป็นแบบนี้นะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ตัวนี้ขายดีมาก อันนี้จะเป็นเซตฟาสต์ฟู้ดคิตตี้นะคะ จะประกอบไปด้วยสี่ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ ราคาจะไม่เท่ากันนะคะ ตัวเบอร์เกอร์พิมพ์แยกราคาไว้ให้แล้วนะคะ ไปแคปตรงนั้นได้ แต่ถ้าใครรับครบเซตก็ขึ้นราคาไว้ให้แล้วนะคะ แคปครบเซตได้เลย ใครรับแยกชิ้นนะคะสำหรับเฟรนช์ฟรายนะ มีแท็กให้แบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะ มีลายเส้นนะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นนี่นะคะพิซซ่าคิตตี้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน เนื้อน้อง slow นะคะทุกคน เห็นบางๆอย่างนี้แต่ slow นะ แล้วก็สีสวยมากด้วยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นทาโก้คิตตี้นะคะ อันนี้คือสวยมาก ดูดิ แล้วก็ slow ด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สนใจก็แคปรูปไปได้เลยนะ